ดึงอย่างเดียว ดึงอย่างเดียว ดึง ดึง
ม่วนอีหลีขี้เกือบแตก สวัสดีครับ พบกับผมในช่องม่วนอีหลีขี้เกือบแตก มื้อนี้ผมก็พาพี่พาน้องมายิงปลาคือเก่าครับ หมายข้างแม่น้ำชีเลยครับ มื้อนี้ เมื่อคืนผมก็มากับลุงกับพรานออง มาลงด่างไว้ครับ ขังยิงปลาชะโด นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเข้าหมายครับ มื้อนี้ หมายลับ หมายลับ ไปครับพี่น้อง ลุยครับมื้อนี้
นี่ครับ ผมก็สิขึ้นนั่งยิงบนนี้ ยิงอยู่ใต้พุ่มนี่แหละครับ เดี๋ยวก็สิขึ้นเคลียร์หยังก่อนครับ ขึ้นไปจัดสถานที่นั่งยิงดีๆ ก่อนครับ ไปครับ ลุยครับ ลุย มื้อนี้ ขึ้นไปเอาของ เอาของขึ้นไปไว้ก่อน
ใหญ่บ่ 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 โอ้ ดีจ้ะ
ดึงอย่างเดียว ดึงอย่างเดียว ดึง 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 เดี๋ยวมันจะไปลึก เดี๋ยวมันจะไปลึก ดึง ดึงอย่างเดียว ง่ายท้อง โอ้ โอ้ เต็มเต็ม เข้าเป้านิ่งเลย มัดไว้ก่อนครับพี่น้อง มัดไว้ มัดไว้ ดึงบ่ได้ เดี๋ยว มัดไว้ก่อน โด บ่ฮู้ เห็นเงาๆ เอ้ย เปิดกล้องนั่นก็บ่ทัน มัดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยมัดไว้ก่อน เสียดายครับโอ้บ่ได้ช็อตยิงเลย เปิดกล้องนั่นกับบ่ทัน มัดไว้ก่อนค่อยลงเอาครับ มัดไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยลงเอาเสียดายครับบ่ได้ช็อตยิง โอ้ของผมก็ขึ้นยากลงยากด้วยครับลุงมาพอดี ลุงมาพอดีครับก็เลยให้ลุงลงเอาให้ครับ ผมก็อยู่เทิงลุงมาพอดีก็เลยให้ลุงลงเอาให้ นี่ครับ ลุงก็ได้แต้มหนึงใหญ่อยู่ครับ อยู่ข้างบน ของผมก็ยิง บ่ได้ช็อตยิงพอดีครับตัวนี้เสียดายแฮง เวลาเราเปิดกล่องมันบ่เห็น เราปิดปั๊บมันก็มาปุ๊บ นะปลาโดนี่ ฝนก็ตก ฝนได้มาลิ้นอีก เห็นโตมาแล้ว พุ่มมันอ้อม ผมก็เห็นเป็นเงาเงาดำๆมาเลยครับแต่ก็ยิงสวนเลย บ่ฮู้ว่าตัวใหญ่หรือตัวน้อยเห็นเป็นเงาเงาลางๆมา ฝนก็ลิ่นพอดีครับพี่น้องเอ้ย เห็นปลาแน่กับฝนตก นี่ครับหม่องผมนั่งผมก็ขึ้นยากลงยาก บ่ใส่เกงขายาวบ่ได้เมื่อกี้ โอ้ยุงหามครับพี่น้อง มาแล้ว ตอนนี้บ่ทันเห็นตัวปลาอยู่น้ำมันเลิกแห้งครับพี่น้องเบิ่งต้นพุ่มใหม่ทั้งพุ่มหายก็เบิด อันนี้น้ำมันยังลงแน่ได้นี่ นี่ดีเห็นแล้วมาแล้ว โอ้ แข็งเลย เอาไว้โดน สิมีโตเข้ามันก็มีอยู่ แต่ยิงบ่ทันครับพี่น้องเมื่อกี้ เดี๋ยวปล่อยสายไปให้ลุงอีกก่อน โกโปรกับแบตหมดอีก โอ้ย ชาร์จไว้อยู่ โกโปรเริ่มแบตค่อยจะเสื่อมแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดได้บ่พอชั่วโมง เออ ขาวโบ๊ะเลยพี่น้อง เข้าหม่องใดมัน มาแล้ว เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ ขาวโบ๊ะ ลุงว่าน้อยกว่าของลุงเหรอ แสดงว่าลุงได้ตัวใหญ่เติบ <laughs> เอาไว้จนขาว นี่ครับ เซียนใหญ่ เซียนใหญ่มุดเอาให้ โชว์เบิ่งลุง เออ ขาวโบ๊ะพี่น้อง โชว์งามๆ สองแต้ม สองแต้ม หมาน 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 โห นี่เด้อครับนี่ ฝนกะตก ฝนครับพี่น้อง นี่ครับผลงาน เบิ่งครับ ฝน โอ้ ถ่ายกะถ่ายยากครับพี่น้อง ย่านกล้องเปียกครับ กะสิมาสรุปผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้ชมเด้อครับนี่ ได้สองแต้มครับ นี่ครับ ลุงก็ได้แต้มใหญ่อีกแต้มหนึ่ง นี่ก็ได้สองแต้ม เบิ่งครับพี่น้อง อู้ เสียดายแฮง ฝนก็ตกเพราะฝน กูก็ถ่ายลำบากแน่เด้อครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมแน่เด้อครับ คลิปหน้าผมสิพาไปเลาะทางใดอีกก็ติดตามกันไว้แน่เด้อครับ คลิปนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ ย่านกล้องเปียกครับพี่น้อง นี่ครับผลงาน นี่ครับ หมาน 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 เดี๋ยวพามาลุยใหม่ครับ มื้อนี้ฝนตก ไปครับ กลับบ้านกัน